สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ ในช่วง 2-3 วันนี้ที่คุณเข้ามารับชม อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ 2-3 วันนี้นะ ในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะ 2-3 วันนี้ พลังงานชาวราศีสิงห์เป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 2-3 วันนี้ ว้าว Judgment คุณกำลังได้รับรู้ความจริงบางอย่าง 2 เหรียญ ชาวราศีสิงห์ ราชาไม้เท้า นี่คือคุณ สิงห์แห่งไฟ คุณกำลังที่จะได้รับรู้ความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ผลลัพธ์แห่งการกระทำกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณวางแผนอะไรไว้ คุณทำอะไรไว้ สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามา สิ่งนั้นกำลังวนเวียนเข้ามา หรือว่าอะไรเก่าๆอาจจะเข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลาที่คุณจะได้สะสางอะไรแล้วก็สะสางเลย สะสางสิ่งที่คุณไม่ต้องการ สะสางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเคลียร์ตัวเอง คุณต้อง ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเองให้ได้ คุณต้องจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกความคิดการวางแผนใหม่ๆ วางแผนใหม่ๆกับตัวเอง สร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจพลังใจให้กับตัวเอง เพราะนี่คือราชาไม้เท้าคุณเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ คุณกำลังเหมือนคุณกำลังดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีคุณวางละทิ้งไป และถ้าเกิดว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันหวนกลับมา แล้วมันกำลังจะเป็นเหมือนเดิม คุณจะต้องใจเย็นตัดสินใจและ control ตัวเองให้ได้ control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆใช้อะไรบางอย่างที่ช้าลง คือทำอะไรช้าลง โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็ว การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกอย่างไปไวมาไว เพราะฉะนั้นบางอย่างอาจจะทำให้คุณช้าลง นิ่งลง ใจเย็นลง เพื่อที่จะ control สิ่งนั้น เพื่อที่จะเห็นอะไรบางอย่างที่แตกต่างกว่า เพื่อที่จะได้ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกว่า เชื่อบางอย่างในตัวตนของคุณ แล้วก็เพิ่มเหมือนทัศนคติอะไรบางอย่างนะคะ วิสัยทัศน์ทัศนคติ เพราะว่าราชาไม้เท้าคือความเป็นผู้นำ วิสัยทัศน์ทัศนคติ skill ความฉลาด ความเก่ง และความสามารถ คุณอาจจะยุ่งมากช่วงนี้ คุณอาจจะเหนื่อยมากช่วงนี้ คุณอาจจะมีไฟในการทำงานมากๆในช่วงนี้ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่า ดูแลร่างกายสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เหมือนคุณอาจจะได้รับคำตอบบางอย่างที่คุณรอ ราศีสิงห์ 2-3 วันนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ออกมาหลายใบ เอาใหม่นะคะ 9 เหรียญ 1 เหรียญ 10 ไม้เท้า ไม่ได้ง่ายๆ นี่คือความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่สามารถที่จะ คุณต้องให้รางวัลตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเอง คุณอาจจะมีรางวัลให้กับตัวเอง คุณอาจจะมีอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องทำสิ่งนั้นให้เกิดจริงให้ได้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณต้องสละเวลาที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ละเวลาอะไรที่วุ่นวาย หรือว่าเรื่องรอบตัวให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้มีเวลาเป็นของตัวเอง คุณค่าในตัวตนของคุณ เวลาของคุณสำคัญมาก เพราะว่าในช่วงนี้เป็นเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องเร่งสปีดอะไรบางอย่างกับตัวเอง ในการที่จะสร้างความฝันให้กลายเป็นจริง เวลาแห่งคุณค่าในตัวตนคุณกำลังทำให้คุณได้สร้างเม็ดเงินเม็ดงาน โอกาสสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอน10ไม้เท้ามันคือ เป้าหมายที่คุณกำลังที่จะไปให้ถึง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิด งานภาระหน้าที่ทุกอย่างมันกำลังจะถึงความฝันของคุณ คุณกำลังที่จะได้เหมือนทำสิ่งใหม่ อาจจะเป็นงานลงทุนใหม่ๆ หนทางอาชีพใหม่ๆนะคะ หรือว่าแผนอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่มันคือการเริ่มต้นที่จะไปสู่ใน step ใหม่ของชีวิต เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ยอมแพ้หรอกชาวราศีสิงห์ แต่คุณรู้ว่าคุณรอคอยอะไร คุณรู้ว่าคุณกำลังที่จะทำให้ชีวิตเป็นไปอย่างไร คุณกำลังฮึบพลังของคุณ คุณกำลังสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณ แล้วคุณจะได้จับความฝันของคุณที่กลายเป็นจริง เรียกได้ว่าคุณกำลังมีโอกาสงาน โอกาสเงินเข้ามา โอกาสที่ได้หยิบจับอะไรก็เป็นจริงนะคะ เป็นการมีโอกาสที่ได้ ทำอะไรบางอย่างในตัวเอง เพื่อที่จะมีเงินทองไหลมาเทมาต่อยอดในเรื่องของการเงินที่เติบโตมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าก็ต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าที่จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋า กว่าที่จะมีอะไรบางสิ่งที่คุณอาจจะต้องจัดการนะคะ ราชาเหรียญ เพราะนี่คือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หนักเหนื่อยนะคะ แต่ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าต้องพยายามนะคะ พยายามที่จะแข่งขันกับตัวเอง สู้กับตัวเอง แล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพนะคะ ทุกคนหนักเหนื่อยท้อร่างกายทำงานหนักก็เหนื่อยง่ายแบบนี้นะคะ six 6ไม้เท้า six of wands คุณกำลังที่จะได้ชัยชนะและความสำเร็จ มันเหมือนจะมีการเฉลิมฉลองบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะได้รับของขวัญนะคะ รอเซอร์ไพรส์ รองาน รอสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น รอข่าวดีนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าผลลัพธ์ที่คุณทำไว้กำลังจะกลายเป็นจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามมาแล้วหลายปีที่ผ่านมาเนาะ งานที่จะแบบเติบโตตำแหน่งหน้าที่การงาน แน่นอนคุณกำลังที่จะได้สิ่งนั้น อาจจะมีบางสิ่งที่คุณรอผลลัพธ์รอคอยการสร้างจริง หกไม้เท้าความสำเร็จการเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่การได้เป็นผู้นำตำแหน่งหน้าที่การงานสอบแข่งขันอะไรบางอย่าง คุณอาจจะไม่ได้พยายามมาแค่ปี 2 ปี แต่คุณพยายามมันหนักมากกว่านั้น แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะนี่คือ The Magician The Magician คือความมหัศจรรย์พรสวรรค์และพรแสวง แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังไขว่คว้า ค้นคว้ากำลังฝึกฝนอยู่กำลังทำมันอยู่นั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นมีหนทางทางออกให้คุณมากมาย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังดึงดูดงานเงินจ็อบใหม่เข้ามา หรือว่าคุณกำลังสนใจทำในเรื่องอย่างอื่นนะคะ แต่คุณต้องศึกษาหาความรู้ตัวเองด้วยตัวเองนะคะ ห้ามที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจใครง่ายไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าการต่อยอดในเรื่องของอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพมีเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นนี่คือ The Magician Power อยู่ในมือของคุณ อยู่ที่คุณจะลงมือทำไหม อยู่ที่คุณจะดึงดูดมาอย่างไร คุณเก่งมากชาวราศีสิงห์ เก้าดาบ ความคิดมากนะคะ ความเหนื่อยล้าทำให้เรารู้สึกเครียด วิตกกังวล เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบว่าผ่อนคลายตัวเองบ้าง พักผ่อน หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าเดินขึ้นบันได3ขั้น 3ชั้นก็เหนื่อยแล้ว แสดงว่าโหร่างกายเหนื่อยมากนะทุกคน ร่างกายอ่อนล้าอ่อนแรงมากๆเลย ไม่แข็งแรงแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้องตระหนักถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การทานอาหาร การออกกำลังกายนะคะ คลายความกังวลความคิดมากออกไปนะคะ ทุกคน แล้วปล่อยใจชิลๆสบายๆ นอนให้เป็นเวลาเนาะ ไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะเกิดความเจ็บป่วยอะไรบางอย่างได้ Justice เกิดขึ้นค่ะ The Death เกิดขึ้น ความจริงกำลังจะปรากฏการพูดคุยการเจรจากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนตั้งแต่ Judgment ออกแล้ว Major Arcana ออกมาใบใหญ่หลายใบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอ Death and Rebirth การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหา หรือว่าคุณเจออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าคุณกำลังทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้คุณได้เดินไปสู่อนาคตที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นนี่คือ justice นี่คือ death นี่คือ2ไม้เท้า เมื่อคุณโฟกัสความสำเร็จสิ่งใหม่ โอกาสใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณโฟกัสอะไรเดิมๆ สิ่งเดิมๆ มันก็จะซ้ำๆเดิมๆ มันก็จะเกิดขึ้นกับเราซ้ำๆ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไร คุณต้องทำอะไร แล้วคุณจะเป็นไปอย่างไร จงมีความหวัง จงมีความเชื่อ คุณเป็นนักเดินทาง คุณเป็นนักล่าฝันนะ คุณกำลังสร้างความสำเร็จ สร้างความฝันของคุณ แน่นอน คุณกำลังได้โยกย้ายสู่ความสำเร็จในงานใหม่ จ็อบใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ คุณไม่ยอมแพ้ คุณจะทำสิ่งนั้นให้ได้ คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ สองไม้เท้า คุณมองไปยังข้างหน้า คุณรู้ คุณวางแผน ความสำเร็จนี่คือจักรพรรดิ The Emperor ค่ะ คุณเกิดมาพร้อมกับความเป็นไปได้ของชีวิต เพราะคุณกำลังเติบโตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มาก งานเงินความสำเร็จทุกอย่างอยู่ที่มือของคุณ คุณทำได้ และคุณเก่งมากๆด้วยนะคะ การทำงานเป็นทีมเวิร์ก จะไปสู่ Dream Team ถ้าคุณมีบริวาร มีธุรกิจ มีการงานนะคะ ต้องปรึกษาหารือพูดคุยกัน หรือว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่องทางทางออกอะไรบางอย่างที่คุณรอคอย หรือคุณกำลังที่จะได้เหมือนพบเจอพบรักกับใครบางคนนะคะ เรียกได้ว่ารักครั้งนี้อาจจะมีคู่แข่ง หรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ก็ให้เวลาทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ก่อนนะคะ ว้าว ว้าว 10 เหรียญค่ะ คุณกำลังมั่งคั่ง ร่ำรวยมากๆเลยนะคะ The Moon เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ความจริงกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่คุณวางแผนไว้ ครอบครัว คำว่าบ้าน คำว่าเงิน คำว่าทรัพย์สิน อสังหา คู่รัก คู่ชีวิต คู่แท้ ได้มาจากการที่ใช้เวลา ด้วยความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากพอนะคะ ในช่วงยุคสมัยนี้นั่นเอง ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เรียกได้ว่าต้องสู้ต้องลุย แล้วคุณจะได้รับชัยชนะมากๆ ข่าวเซอร์ไพรส์อย่างไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ช้าก็นานนะคะ นี่คืองดงามมากๆเลย อาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่มาเป็นคนในดวงใจของคุณ อาจจะเป็นใครบางคนที่เฝ้าดูคุณอยู่เพื่อรอสานความสัมพันธ์ความรักไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ การเฉลิมฉลองบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ In the near future อนาคตอันใกล้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจหรือว่าเซอร์ไพรส์ของขวัญ offer บางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ Don't stop อย่าหยุดนะคะ ชาวราศีสิงห์ งานจะมาเงินจะมานะคะ โอกาสใหม่ๆจะมา no need to worry คลายความกังวล แล้วก็ motivate ตัวเอง active ตัวเอง ให้ไปสู่ความสำเร็จ ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตค่ะ เงินทองไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็กลายเป็นจริง เห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์ขึ้น 2 ใบเลย หน้าที่การงานการเติบโตที่จะก้าวไปสู่วันข้างหน้าอีก เพราะว่าวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นได้ เสมอนะคะ การสื่อสารจะชัดเจน การสื่อสารระวังเรื่องการสื่อสารการพูดคุยนะคะ สัญญาอะไรที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจการงานก็ ดูดีๆนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ